สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ผู้มักม่วนมักหมอลำนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทุกท่าน FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อย FC ทั่วโลกและทั่วประเทศ ก่อนอื่นช่องครูลีขอกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดถูกใจ กดติดตามในช่อง ให้ช่องครูลี JO1 Official นะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มีเรื่องสิมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็มาพูดคุยกันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะพี่น้องคะ ได้ฟังแถลงการณ์ของพ่อบอสโจนะคะ พ่อบอสโจ ยมนินทร์นะคะ พร้อมกับครอบครัวของอีหล่าน้อยนะคะ เพิ่นแถลงการณ์ว่าเพิ่นจะทำภาพยนตร์ที่ใช้กล้องถ่ายภาพยนตร์เด้อพี่น้องนะคะ ได้แถลงการณ์มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ แม่นบ่พี่น้อง อยากจะเซอร์ไพรส์พี่น้องว่า แถลงการณ์ความยาวเท่ากับหนังคายอ้อเลย ภายในกลุ่มปิดเท่านั้น แล้วก็เจาะลึกชีวิตอุ๋งอิ๋ง ชีวิตจริง เพชรบ้านแพงโดยตรง ฉายประมาณตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม 68 ฉายก่อนภาพยนตร์คายอ้อ พี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใด โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน พ่อลูกคู่บุญก็คือพ่อบอสโจ ยมนินทร์นะคะ ผู้ที่จะรวยพันล้านตามปากคำวาจาของอีหล่าน้อย แล้วพ่อก็บอกว่ารวยไปนำกันนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ มาฟังเบิ่งเด้อพี่น้อง ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายของสาวน้อยคนนี้ จากดินสู่ดาว ดาวเจิดจรัสบนฟ้านะคะพี่น้องคะ เฮาก็มาเบิ่งว่าในเรื่องจะเป็นอย่างไร หลังจากแถลงข่าวนะคะ ว่าสิเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จากปากของแม่น้อย พี่น้องคะ จากคนรอบข้าง จากทุกๆคนที่รู้จักชีวิตของอีหล่าน้อยนะคะ บอสก็สิสรุปว่าจะให้ชื่อเรื่องหยัง จนเพิ่นได้คอมเมนต์ออกมาว่าจะเอาชื่อเรื่องอะไรดีนะคะ อ้าว จัดไปค่ะ จัดไปเลยพ่อบอสโจ จัดไปอย่างที่ต้องการนะคะ เพิ่นก็จะเข้ากลุ่มปิดนะคะ เพิ่นก็บอกราคานะคะ แต่ยังไม่แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ ในราคา 259 บาท อาจจะมากกว่านั้น หรือน้อยกว่านั้น สุดแท้แต่ต้นทุนของการถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ โอ้ย บอสจะนัดวันนะคะ ภาพยนตร์เฉพาะกลุ่มปิดเท่านั้น เจาะลึกชีวิตจริงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรืออุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เด้อพี่น้องเด้อ เตรียมนะคะพี่น้อง เตรียม ครูลีย้านแต่น้ำตาซึม ปลื้ม น้ำตาไหล โอ้ยบอกบ่ถูกค่ะ บอกบ่ถูกเนาะพี่น้องเห็นคือกันบ่นะคะ ถ้าเห็นเป็นจั่งใดคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องค่ะบอสบอกว่าห้ามไปห้ามเผยแพร่นะคะ กลุ่มปิดเริ่มตั้งแต่เด็กนะคะ จนถึงเข้ามาวันที่ออดิชั่นครูลี่ย้านแต่พี่น้องนี่สิเสียน้ำตาให้กับอีหลาน้อยอีกแล้วนะคะ ก็เท่าที่ทราบชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋ง ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการดราม่าผ่านทุกเรื่องราวนอนใต้รถสิบล้อนอนในรถบัสมาแล้วผจญกับความอิจฉาผจญกับดราม่าคอนเทนต์หรือว่ากระแสใดๆ โลกโซเชียลเป็นโลกที่เปิดเผยเป็นโลกที่สาธารณชนรู้จักเนาะค่ะเนาะรวดเร็วว่องไวยิ่งกว่าแวบแวบแวบเหมือนโทรศัพท์นี่แหละค่ะ อยากจะเปิดอยากจะไปทางไหนเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละคือเรื่องของสาวน้อยคนเก่งของเรา เท่าที่ครูลี่สังเกตชีวิตของน้องมาตั้งแต่มื้อแรก จนฮอดมื้อนี้อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งเปลี่ยนไป ความฝันของเด็กคนนี้ อยากมีงานทำความฝันของเด็กคนนี้อยากช่วยเหลือครอบครัว แล้วก็ประสบความสำเร็จ อยากมีงานทำเพื่อเลี้ยงครอบครัว อีหลาเฮ็ดได้อีหลาทำได้เพราะอีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีความฉลาด เป็นเด็กฮู้ความ เป็นเด็กกตัญญูให้บอกเลยว่ายอดกตัญญูก็ว่าได้บ่เคยลืมบุญคุณของคนที่เคยมีบุญคุณมานะคะบ่ว่าจะเป็นครูแต่งเพลงบ่ว่าจะเป็นพ่อไก่ พี่น้องคือสิเห็นพ่อไก่ที่พาอีหลาไปร้องเพลงในตามตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะค่ะเรื่องราวของอีหลาสิออกมาสู่สายตาคนกะบัดนี้ล่ะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องครูลี่ว่าน้ำตาซึมแน่นอน น้ำตาซึมหรือน้ำตาไหลนะคะ ถ้าพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋ง เด็กน้อยคนนี้ไม่มีวันลา ไม่มีวันหยุด นอกจากว่าไม่สบายจริงๆนะคะ ปีนี้ไป2 ครั้งแล้วนะคะ แต่ต่อไปก็จะไม่มีน้องสู้ชีวิต น้องเป็นตัวอย่างของเยาวชนรุ่นใหม่ ที่จะกำลังไต่คว้าดวงดาว เพราะฉะนั้นเยาวชนรุ่นใหม่ต้องดูน้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง จึงทำให้พ่อบอสโจและครอบครัวเกิดความคิดนี้ อยากจะให้เยาวชนรุ่นต่อไปได้เห็น แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ พี่น้องคะครูลีชื่นชมในความคิดของพ่อบอสโจ เจ้าพ่อคอนเทนต์ผู้ที่เป็นเจ้าพ่อโซเชียล เป็นผู้ที่มีความคิดโอ้อลังการสุดยอด โอเคสำหรับจะสร้างภาพยนตร์ ละครตัวนี้ยิ่งกว่าชีวิตจริงก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในเวลา1ชั่วโมงครึ่งในกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้ออาจจะราคาคาดเคลื่อนไม่แน่นอนเด้อพี่น้อง ก็บอสคิดดีแล้วดีใจที่บอสจะทำหนังภาพยนตร์ เรื่องนี้ฉายก่อนภาพยนตร์คายอ้อในเดือนพฤษภาคม ทุกคนก็สิได้เห็นนะคะ ทุกคนก็จะมีความสุข ในการที่จะได้ชมได้ฟัง จากเพลงแรกหอบฝันมาหลังฮ้าน ก็จะเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ มา 30 ล้านวิว ไม่ว่าจะเป็นเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย นึ่งข้าวให้พ่อแน่ ผู้บ่าวคนแรก เพลงหลายๆเพลงสั่งบ่สมน้องฮัก คือว่าสาวส่ำน้อยคอยฮักนะคะพี่น้องเฮาสิได้ชมบทบาท เรื่องราวชีวิตจริงยิ่งกว่าละครของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เตรียมรับชมได้เด้อพี่น้องเด้อเตรียมหากระดาษมาไว้ เตรียมหากระดาษมาไว้ซับน้ำตานะคะ นางผู้มีความขยัน นางผู้มีความเป็นคนดี นางคือศิลปินคนนี้ธิดาลำเพลินนะคะ ศิลปินรากหญ้า มอบนางเปรียบเสมือนเทพีแห่งความสุข เทพีที่ช่วยรักษาคนให้มีจิตใจมีความสุขทำให้คนหายป่วยจากอัลไซเมอร์ หายป่วยจากโรคต่างๆ หลายคนนะคะ นางผู้ให้โชคให้ลาภสำหรับคนที่มีโชคมีลาภนะคะ ให้โชคให้ลาภนะคะ ปะติดปะต่อมา นี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องสิได้เบิงน้องเป็นผู้นักร้องคนเสียงดีคนหนึ่ง เป็นผู้ที่ได้รับนะคะ รางวัลโล่ต่างๆ นี่คือสาวน้อยรัตนาพร พี่น้องคะเว้าไปเว้ามากก็เสียดายเวลาอู้ยเสียดายเสียดายนะคะหนึ่งในล้านก็ว่าได้หนึ่งในล้านแห่งความดีหนึ่งในล้านแห่งความฝันหนึ่งในล้านแห่งความรักของคนทั่วโลก ทั่วประเทศสิได้ชมน้องอุ๋งอิ๋ง ชีวิตจริงของน้อง เอาละค่ะ สุดท้ายและท้ายนี้ครูลีก็ขออวยพร ให้พ่อบอสโจยมนินทร์ที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องชีวิตจริงของน้องอุ๋งอิ๋ง ให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน บ่ว่าจะเฮ็ดอีหยัง นะคะ ก็ขอให้ราบรื่น มีครอบครัวก็ขอให้มีครอบครัวที่สมบูรณ์ อย่างเช่นมีคุณย่าสุภาพเป็น ร่มโพธิ์ร่มไทรมีญาติพี่น้องตุ้มโฮมฮักแพงสามัคคีกัน สร้างเนื้อสร้างตัวให้ร่ำรวยพันล้านเลยเด้อค่ะ ให้ศิลปินในวงให้รวยๆไปนำกัน ให้ FC แฟนคลับมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขที่จะได้ชมภาพยนตร์ชีวิตจริงของน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อย รัตนาภรณ์หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดท้ายครูลีก็กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมกดถูกใจกดติดตามในช่องครูลี JO1 Official ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ จะใช้เวลา1 ชั่วโมงครึ่งพี่น้อง เห็นเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะความยาวเท่ากับหนังเรื่องคายอ้อ แค่คายอ้อก็อยากเบิ่งแต่บัดนี้เฮงมาเฮ็ดชีวิตจริงของอุ๋งอิ๋งยิ่งกว่าละครนะคะพี่น้องคะโอ้ยอ่อนซ้อนค่ะ ชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งเท่าที่ FC แฟนคลับทุกท่าน เคยได้ฟังเคยได้เห็นตั้งแต่วันมาออดิชั่น แต่ก่อนหน้านี้น้องต้องประจนกับศึกใหญ่หลวงมา ไม่ว่าจะเรื่องความเป็นอยู่ สภาพชีวิตจริงของคนเรา มาจากท้องไร่ท้องนาเด้อพี่น้อง อ่อนซ่อนในการเด็กผู้หญิงคนนี้คือน้องอุ๋งอิ๋ง หัวใจใหญ่กว่าตับนะคะ เพิ่นก็จะหาผู้ที่จะมาเขียนบท เล่าเรื่องเล่าให้ร้อยลัด โอ้รอชมรอชม พี่น้อง FC แฟนคลับ รอชมรอฟังในอนาคตใกล้นี้แหละค่ะพี่น้องคะเราจะได้ดูนะคะฉายในเฉพาะกลุ่มปิด